ภาวะภูมิแพ้จมูกอักเสบ เป็นโรคที่เกิดจากเยื่อบุจมูกมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นมากผิดปกติ โดยเฉพาะสารก่อภูมิแพ้ เช่นไรฝุ่น หญ้าต่างๆ เชื้อรา แมลงสาบ สัตว์เลี้ยงที่มีขน เช่น แมว สุนัข กระต่าย หนูตะเภา สารก่อภูมิแพ้จากแมวและสุนัขมีขนาดเล็ก ทำให้ลอยอยู่ในอากาศได้นาน ส่งผลให้ผู้ป่วยเกิดอาการของโรคภูมิแพ้ แม้ว่าจะไม่ได้สัมผัสโดยตรงครับ ประเทศไทยจากการสำรวจพบว่าอัตราการเกิดภูมิแพ้จมูกในเด็ก พบเจอได้ประมาณร้อยละ 13-44 และในผู้ใหญ่คือร้อยละ 20 พบส่วนมากมักมีอาการทางผิวหนัง เช่น ผื่นคัน หรือแพ้อาหารร่วมด้วยครับ โรคเยื่อบุจมูกอักเสบภูมิแพ้ มักมีอาการคันจมูก คันตา น้ำมูกไหล จาม คัดจมูก นอกจากอาการดังกล่าว ในผู้ป่วยโรคภูมิแพ้จมูกอักเสบเรื้อรังที่ไม่ได้รับการรักษา อาจมีโรคร่วมอื่นๆตามมาได้ เช่น ไซนัสอักเสบ เยื่อหูชั้นกลางอักเสบ นอนกรน หรือหอบหืดที่คุมได้ยากครับ บางครั้งอาการคัดจมูกและมีน้ำมูกมาก สามารถบรรเทาได้โดยการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ น้ำเกลือที่ผ่านเข้าไปในจมูกจะชะล้างน้ำมูก หนอง และสารที่ไม่ต้องการออกจากโพรงจมูก ทำให้ผู้ป่วยหายใจได้สะดวกขึ้น และหายจากโรคได้เร็วขึ้นครับ แล้วจึงพ่นยาพ่นจมูก อาจรับประทานยาแก้แพ้ร่วมกับยาพ่นจมูก ตามคำแนะนำของแพทย์ โดยยาพ่นจมูกสามารถแบ่งกลุ่มยาตามการรักษาได้เป็น 2 กลุ่มคือ 1. ยาพ่นจมูกที่ออกฤทธิ์หดหลอดเลือดของเยื่อบุโพรงจมูก ช่วยให้หลอดเลือดในเยื่อบุจมูกหดตัว ทำให้เยื่อบุจมูกบวมลดลง ส่งผลให้อาการคัดจมูกของผู้ป่วยดีขึ้น ไม่ควรใช้ยาพ่นจมูกที่ออกฤทธิ์หดหลอดเลือดนานกว่า 2 สัปดาห์ เนื่องจากอาจทำให้เกิดภาวะเยื่อบุจมูกอักเสบจากยาได้ครับ 2. ยาพ่นจมูกกลุ่มสเตียรอยด์มีประสิทธิภาพช่วยลดอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล คัน และจาม เนื่องจากออกฤทธิ์เฉพาะที่บริเวณเยื่อบุจมูกได้ดี อาจเกิดผลข้างเคียงเฉพาะที่ได้ เช่น จาม แสบร้อน เกิดสะเก็ดในโพรงจมูก จมูกแห้ง และระคายเยื่อบุจมูกหลังพ่นยา อาการเหล่านี้พบได้ประมาณร้อยละ 5-10 ของผู้ใช้ และมักหายได้เองครับ ยาทุกชนิดมีผลข้างเคียงเสมอครับ หากใช้โดยไม่จำเป็นและใช้อย่างผิดวิธี ดังนั้นควรเข้าพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด หากต้องการทราบว่าร่างกายเรามีความไวต่อสิ่งกระตุ้นใด สามารถตรวจโดยการสะกิดผิวหนัง skin prick test หรือเจาะเลือดหาสารก่อภูมิแพ้ เพื่อทำให้เรารู้ถึงสิ่งที่เราแพ้ และหลีกเลี่ยงไม่ให้เราสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้เหล่านั้น ทั้งจากการตั้งใจหรือจากความรู้เท่าไม่ถึงการครับ